อะยังไงนะ
ตั้งใจจะไปทำงานเอ้ยเฮ้ย
ไปไม่ถูกแล้วตอนนี้ไปไม่ถูกให้เอาคำที่อายมาพูดว่าเราต้องตั้งสติ
ควบคุมหัวใจไม่ได้จริงๆ ก็คงต้องยอมให้มันเป็นไป กี่ครั้งที่คอยบังคับใจ สุดท้ายก็ลอยไปหาเธอ ไม่รู้จะทำยังไง ขังใจเอาไว้ไม่ได้จริงๆ ก็คงต้องยอมให้มันเป็นไป ความรักขีดทางให้หัวใจ มันเดินไปไหนไม่รู้ตัว ไม่เชื่อไม่ฟังกันสักครั้ง แบบว่าไม่รู้ทำไม หัวใจจะพาไปที่ใดก็ปล่อยไปจะพาไปรักใครก็จะไป อยู่ที่หัวใจ นำทางฉันไป หัวใจบอกฉันให้คิดถึงเพียงแต่เธอไม่รู้ว่าใจของเธอเป็นเหมือนฉันหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันว่าคิดยังไง ควบคุมหัวใจไม่ได้จริงๆ รักเลยแล้วกันให้รู้กันไป ตัวฉันไม่อาจแกล้งฝืนใจ ทำเป็นไม่มองไม่รักเธอ เพลอๆก็ใจลอยอีกแล้วก็คงต้องรักเธอไป หัวใจจะพาไปที่ใดก็ปล่อยไปจะพาไปรักใครก็จะไป อยู่ที่หัวใจ นำทางฉันไป หัวใจบอกฉันให้คิดถึงเพียงแต่เธอไม่รู้ว่าใจของเธอเป็นเหมือนฉันหรือเปล่า อยากรู้เหมือนกันว่าคิดยังไง
หรือว่าต้องเปลี่ยนพระเอกเป็นหมากปริญถึง
ซ้อมค่ะซ้อมจน
ไม่ซ้อมกับคนอื่นมีซ้อมนะ
เออ
มาเธอฉันต้องการคู่ซ้อมมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะค่ะ
ไม่
แต่หมากก็มากองถ่ายนี่
นี่ไงไม่ได้
ขอบคุณมาก มาค่ะ มาพร้อมแบบกาแฟเยอะมากเลยค่ะ
ทำไมนะหมากซื้อกาแฟมาเหรอ
ซื้อกาแฟมา
เนาะ
พี่แอนสนิทกันกับกอง
เหรอ
มาเลี้ยงเป็ดจ้องด้วย
พี่แอน
ไม่ฟ้องเลย
เออ
เออ
เอาเขามาหาเรานั่นแหละ
เป็นธรรมดาไม่เห็นเป็นไรเลยแฟนกันเนาะ
หัวใจบอกฉันให้คิดถึงเพียงแต่เธอไม่รู้ว่าใจของเธอเป็นเหมือนฉันหรือเปล่า
น้ำชาคิด
หมากกับคิมเขาก็ทำงานทั้งคู่
พี่ชม
การส่วนตัวเข้าไปดูแล้วตอนฉาก love scene ผู้จัดการส่วนตัวอยู่ไหม
อยู่
ผู้จัดการส่วนตัวทนดูไม่ได้
ก็มีไปหาพี่แอนค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเราหรอกแต่ตาคอยอย่างนี้ตลอด